นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับเวลา 9:30 น.ดูแล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารครับ วันอังคารที่ 12 13 นะครับ 13 มกราคม 2569 สถานการณ์โลกสถานการณ์ประเทศไทย เราก็จะเห็นว่า ตอนนี้แหละครับต้องจับตาให้ดีนะครับ ความวุ่นวายมันจะเปลี่ยนแปลง ทุกวันนะ เรียกว่าทุกนาทีก็ได้ครับแต่ว่าเอาเป็นวันดีกว่าแล้วมีเวลาไปนั่งเฝ้า เพราะ ไอ้ทรัมป์เนี่ยเป็นตัวก่อสงครามโลกแน่นอนอยู่แล้วนะครับนะ วันก่อนนี่ก็ ยึดไปแล้วนะครับ เวเนซุเอลา ทั่วโลกก็เงียบเฉย คราวนี้อิหร่านอีกแล้ว เข้าไปจัดระเบียบอิหร่านอีกแล้ว แล้วก็จะเข้าฟินแลนด์อีกแล้วโอ้ แล้วจีนรัสเซียนั่งเฉยๆเลยครับไม่ใช่ เพียงแต่เขาว่ารอจังหวะจะตอบโต้ยังไงแน่นอน เขาไม่ปล่อยให้ทำเล่นอยู่คนเดียวแล้วครับนะ เพราะไอ้สิ่ง ที่ทำเข้ามาเล่นนี่นะครับเนาะ ความเสียหายเกิดกับจีนกับรัสเซียทั้งนั้นเลย ตรงนี้แหละครับ มันจะเป็นจุดทำให้เกิดสงครามโลกแน่นอน แล้วเขาก็ทิ้งเลยนะไม่เอาสนใจไม่สนใจไอ้พวกนี้เลย พวกกลุ่ม ยูโรเลยครับนะ ผมมองดูแล้วนะณสถานการณ์วันนี้นะฮะ สงครามโลกเรามันแน่นอนอยู่แล้ว คือหมายความมันจะเกิดทุกจุดนะครับนะ คนที่เปิดเกมอยู่ก็คือทรัมป์นะครับ โดนัลด์ทรัมป์นี่แหละครับนะ ตัวอันตรายของโลก เขานั่งดูดวงกันแล้วกันนะนี่เนี่ยแน่นอน แล้วก็ตัวก่อสงครามก็น่าจะเป็น สหรัฐอเมริกาครับนะ เพราะอะไรครับเพราะราศีพิจิกนะครับเป็นราศีอเมริกานะฮะ ราศีอเมริกานี่นะฮะ พิจิก มันมีดาวมฤตยูเล็งอยู่ครับนะ เหมือนสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ มฤตยูมันเล็งตรงนี้แหละเกิดสงครามนะครับนะ ตอนนี้ใครเป็นตัวก่อแล้วครับนี่แหละครับ สหรัฐอเมริกาเขาจะเป็นตัวก่อ เพราะเขามีหลายเรื่องนะ มีหลายเรื่อง ตอนนี้ผมสงสารประเทศเล็กๆนะ ที่เคยเป็นพันธมิตรกันนะเงี้ย เอาเงินไปฝากไว้ที่อเมริกามั่ง สวิตเซอร์แลนด์มั่งนะครับนะอังกฤษมั่งนะครับนะ เฮ้ยพวกนี้มันโกงดื้อๆนะ เวลาไปถามมันทำเฉยเลยนะ แล้วเวลามีเรื่องว่ามันยึดเลย ผมไม่เข้าใจแล้วไปฝากไว้ทำไม อย่างรัสเซียก็ดีอิหร่านก็ดีพวกนี้ มันบอกว่าฝากไว้ที่เขาเนี่ยมั่นคงมาเลยฝากไว้ที่โอ้นี่แหละ แล้วมันก็ยึดเฉยเลยนะเนี่ย โลกไม่ให้ความเป็นธรรมนะครับนะมันแน่นอนครับนะ ประเทศเล็กๆเขาก็จะรวมตัวกันแล้วครับนะนี่สงครามโลกเกิดตรงนี้แหละ คือมหาอำนาจนี่นะใช้ระบบเรียกว่า ใหญ่กินเล็กกันนะ โอ้อันนี้น่ากลัว ก็โอเคนะ ผมมานั่งดูแล้วนั่งดูเช็คดวงย้อนหลังมานะเก่าๆนะ เที่ยวนี้หนักครับเที่ยวนี้หนักนะ เพราะประชากรโลกมันเยอะ 7,300 ล้านคนนี่นะ โลกมันรับไม่ไหวเหมือนกันนะ มันถึงว่าเป็นจุดที่จะทำให้ต้องเกิดการล้าง เรียกว่าล้างมนุษยชาติแล้วครับนะ ครับมันมีทั้งภัยธรรมชาติ ฉะนั้นคนที่จะรอดได้ก็คุณต้องคนมีบุญครับ ผมดูแล้วนะ คนมีบุญ คนมีบุญที่สมมากก็จะไม่โลภ ไม่โลภ พวกโลภนี่นะครับโอ้โห กอบโกยเงินทองทำอะไรเยอะแยะเอาเงินอย่างเดียว ไม่ว่าเงินนั้นจะได้มาโดยถูกต้องไม่ถูกต้องเอาหมดละ ไอ้ตรงนี้แหละครับนะมันจะเป็นบาป เป็นบาปติดตัวนะ ถ้าเราพูดเรื่องบาปบุญคนไม่ค่อยเชื่อนะ บาปคืออะไรนะเขาบอกไม่รู้จัก บาปคืออิเล็กตรอนครับ คืออิเล็กตรอนครับนะมันจะเกาะกลุ่มมันจะดูดเข้ามาเลย เวลาคนคิดทำชั่วเนี่ยมันจะดูดเข้ามาเลย ดูดพวกอิเล็กตรอนเข้ามา ถ้าคน สายบุญนะฮะพวกที่เรียกว่า มีธรรมะหรือไม่มีธรรมะก็ได้แต่ว่าไม่มีจิตใจที่จะ โลภ ไม่มีกิเลสไม่มีตัณหา พวกนี้ก็จะปราศจากพวก อิเล็กตรอนค่ะ มันก็จะมีพวกโปรตอนเข้ามา โปรตอนแล้วก็มีนิวตรอนเข้ามา เนี่ยมันจะทำให้ ทุกอย่างนี่มันมากับธรรมชาตินะ คนไม่เคยรู้นะครับ ไม่ใช่ผมรู้คนเดียวนะครับผมรู้เรียนรู้มาจากวิทยาศาสตร์ครับ แล้วผมก็มาผนวกกับโหราศาสตร์ แล้วก็มาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ แล้วก็เอาพุทธศาสตร์มาจับด้วยนะเรื่องคน พุทธเจ้าเคยตรัสอะไรไว้บ้างนะครับนะเนี่ย หลายศาสตร์ครับนะก็เอาก็หมดแหละอิสลามคริสต์เดี๋ยวผมศึกษาหมด มันก็มีเรื่องคล้ายๆกันแหละครับนะ บาปบุญคุณโทษเลย วันนี้ก็มานั่งคุยกับผมก็ดูแล้วนะ คนที่ติดตามรายการผมแล้วก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกับผมนะ จะมีกลุ่มอายุ30กว่า ก็มีเหมือนกันครับแต่ก็ไม่เยอะนะไม่เยอะนะ เพราะเราประเภทที่ว่า คือคนต้องเชื่อนะ คนรุ่นใหม่นี้ไม่เชื่อแล้วครับมันกดอะไรไม่รู้โอ้มันถาม AI เลยเนี่ยโอ้ย หมอดูตัวนี้ตกงานกันเยอะนะ AI มันแทนที่ ผมดูเหตุการณ์ตอนนี้นะ ทั้งในประเทศไทยนะ แล้วก็ในกลุ่มอาเซียนนะครับนะ แล้วก็ไปดูยุโรปนะไปดูยุโรป แล้วไปดูแถวตะวันออกนะ แล้วก็อเมริกาเป็นตัวตั้งนะครับดูสถานการณ์เพราะนี้เร็วครับ การสื่อสารมันเร็วมากและข่าวคราวนะครับนะ เราก็สามารถจะผูกดวงแล้วมานั่งดูได้นะครับนะ ตอนนี้ดาวใหญ่ๆมันจะรวมอยู่แถวไหนครับแถวอิหร่าน แถวตะวันออกกลางนะครับนะ แล้วก็แถวตะวันออกพวก ยูเครนนี่นะ แล้วก็พวกยุโรป ยุโรปจะโดนหนักนะ จะโดนหนักเลย อเมริกาด้วยนะครับตั้งแต่ราศีพิจิกไปถึงโน่นเลย ถึงราศีพฤษภกันนะ เนี่ย แล้วก็ไปดูที่ประเทศอะไรบ้างในเขตนั้นที่เขียนไว้ไม่มีประเทศไทยครับ แต่ไม่มีเล็งนะมันเล็ง มีเสา อังคารพลูโตทำมุมปลายหอกมาที่ราศีประเทศไทย และก็เขมรนี่แหละ แล้วก็ราหูก็เล็งนะครับนะเนี่ยประเทศไทยจะถูกเล็งมากกว่าแต่ไม่ได้ถูกกุมนะครับนะ มันก็จะเบาหน่อยแต่ว่าก็โดนแรงแรง จะโดนแรงเมื่อไหร่ครับตอนอาทิตย์เข้ามา แล้วพฤหัสลงมานี่ก็โดนเหมือนกันนะ โดนเหมือนกันลงกันนะ เอาวันนี้เป็นไง
คุณจุ๊บบอกสวัสดีครับ
ครับผม
คุณสะพานสามริมโขง ดีแล้วเกิดเลยสงครามโลกยอมตาย
เหรอ คุณอายุเท่าไหร่อ่ะยอมตายง่ายๆเลยไง
คุณรุจิการ สวัสดีมีความสุขวันอังคารค่ะอาจารย์แอดมินและแฟนรายการทุกท่าน
ขอบคุณครับ
ขอบุญรักษาคุ้มครองให้บ้านเมืองและทุกท่าน จงอยู่ดีมีสุขแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทุกท่านด้วยเถิด
โอ้สาธุสาธุ
หมดแล้ว
ก็ เราตอนนี้ ต้องไปห่วงเลยครับ ห่วงตัวเองให้เราดีกว่าครับนะทำไงให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย นะ อยู่กันอย่างดีครับนะฮะ ให้เรียกว่าให้มันตายอย่างมีสงบนะ เพราะการตายมันก็มีอยู่3ทางแล้วครับนะ ตายโดยธรรมชาติคืออายุมากๆแล้วก็หลับไป นะแล้วก็ตายโดย อุบัติเหตุนะ แล้วก็ตายโดยภัยธรรมชาติมันก็มีอีก3อย่างนี่แหละ เราจะเอาแบบไหนล่ะ ก็เลือกเอาเลยครับนะ แล้วก็อย่าเจ็บป่วยตายดีที่สุดนะครับ ครับถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรมานะครับ 0818284964 นะครับ เพราะช่วงนี้นี่ ข่าวคราวมันก็ จะไปดูเรื่องการเมืองกันเยอะนะ ข่าวต่างประเทศก็พวกสงครามนี่แหละ พวกนักธุรกิจก็จะไปเล่นกันเรื่องทอง นะ เรื่องเงินอะไรต่างๆก็ว่ากันไป อาชีพใครก็อาชีพมาแล้วครับ สำหรับผมก็ไม่มีอะไรครับเราเน้นเรื่องสุขภาพครับนะสุขภาพ ทำยังไงไม่ให้เจ็บป่วย ตอนนี้ก็สู้กับอากาศครับอากาศเย็นนี่แหมก็โอเคนะ ตอนนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ลองเข้าตู้ด้วยเข้าตู้อบดูก็โอ้ช่วยได้เยอะเลยนะ เพราะตั้งแต่หนาวมาเนี่ยเหงื่อไม่ออกเลยอึดอัด พอเหงื่อออกสักหน่อยสบายตัวครับนะสบายตัวเสียงใสนะครับนะ ครับ ท่านที่อยากจะมีความสุขนะครับนะอะไรให้มัน ก็เรียกว่า เตรียมการไว้ก่อนนะครับนะ ก็ มาทำแซงกีกันได้นะครับนะ การทำนี่แล้วก็มันก็อย่างว่านะครับนะ เสริมดวง สร้างก็เรียกว่า ทำให้ ดวงที่มันอ่อนแอแข็งแรงอ่ะมันก็เราจะมีอะไรนะ มีไอ้ power bank อ่ะนะ เอามาช่วยเสริมนะครับนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า คนที่มีบุญวาสนาเท่านั้นแหละครับนะแล้วก็มีความเชื่อศรัทธาในสิ่งที่ ธรรมชาติเขาให้มานะครับ นอกนั้นก็เขาจะไปเล่นอย่างอื่นกันนะ เล่นหวย3ตัว2ตัวอันนั้นเขาจะเชื่อถือมากกว่า ครับมันมีอะไรก็โทรมานะครับ 0818284964 นะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เอาแล้วครับสถานการณ์มันยัง ทั้งอากาศทั้งอะไรต่างๆครับนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุครับนะ ให้ FC ทั้งหลายนะครับนะ แล้วก็ท่านที่ติดตามรายการจงมีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัย คิดทำอะไรก็ให้สำเร็จสมหวังนะ พรได้ประเสริฐจะมาเกิดกับทุกท่านเลยครับนะ แล้วก็ท่านที่ ติดตามรายการนะครับนะ ก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ส่วนท่านที่เตรียมธุรกิจอยู่นะครับ ก็ขอเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับโชคดีแล้วก็ส่วนท่านที่ ได้ล่วงลับไปแล้วก็ขอไปสู่สุคติภูมินะครับ สามปลายภพแดนสุขาวดี การเวียนว่ายตายเกิดนี่เป็นวัฏฏะสงสารครับนะ มันมีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราจะไปไหน แล้วก็จะไปยังไงครับเราสามารถ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ไปได้นะ ครับวันนี้ก็คงจะเอาแค่นี้แหละนะ ขอทุกท่านโชคดีครับมีความสุขครับ สวัสดีครับ
โอเค